Blu Balcony Podcast สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับโบโบพัชรดาสุรภาพค่ะ คุณผู้ฟังเคยอยู่ในสถานการณ์ที่เงียบ บทสนทนาไม่ค่อยลื่นไหล หรือบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะถามจะคุยอะไรให้คู่สนทนาของเราพึงพอใจ และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันบ้างไหมคะ คำถามอะไรที่ถามแล้วเป็นการเชื้อเชิญให้อยากคุยต่อ หรือบางคำถามที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้พูดและผู้ฟังนั้นมันเป็นยังไง โบเองเคยเป็นค่ะ เคยเจอบทสนทนาที่บางทีเราไม่รู้จะเริ่มยังไง ให้การสนทนาไปต่อและน่าสนใจ วันนี้โบได้รวบรวมเทคนิคที่เคยศึกษาทำความเข้าใจ ลองทำจริงและได้ผลดีมาเล่าสู่กันฟังนะคะ การตั้งคำถามอย่างสร้างสรรค์และน่าสนใจทำยังไง เริ่มจากเทคนิคแรกในการตั้งคำถามเลยนะคะ นั่นก็คือการถามคำถามแบบกว้างๆ เช่น วันนี้เป็นยังไงบ้าง หรือการถามให้เขาตอบเรื่องของเขาเอง เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากของบทสนทนาค่ะ เพราะจะทำให้คู่สนทนาของเรารู้สึกผ่อนคลายขึ้น อยากคุยต่อ รู้สึกสบายๆ ไม่เป็นการกดดันหรือว่ายิงคำถามที่เฉพาะเจาะจงเกินไปในขั้นแรกเทคนิคที่สองต่อมาเลยนะคะ คือการถามคำถามปลายเปิด เช่น เพราะอะไร คิดอย่างไร อาจจะต่อเนื่องจากเรื่องที่เราถามเป็นคำถามแรก ถ้าเขาบอกข้อมูลมาเราถามต่อเกี่ยวกับสิ่งนั้น ถามให้คู่สนทนาแสดงความคิดหรือว่ามุมมอง ความรู้สึกของเขาเพิ่มเติม เราจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในการคุยด้วยนะคะ เทคนิคที่สามคือ เราต้องรู้ว่าเราจะถามไปเพื่ออะไร เพื่อหาข้อมูล เพื่อแลกเปลี่ยนความคิด สำรวจปัญหา หรือว่าเพราะอะไรกันแน่ อย่าถามไปเรื่อยๆในสิ่งที่จับประเด็นไม่ได้ไม่เกี่ยวข้อง เช่น สมมติว่าเรามองว่าคู่สนทนากำลังประสบปัญหา เราอยากคุยกันเรื่องประเด็นนี้ เราอยากเป็นเพื่อนช่วยรับฟังให้เขารู้สึกดีขึ้น เราอาจจะถามให้เขาแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เขาเจอ ให้เขาได้ระบาย ถามความเห็นว่าจะทำยังไงถึงจะดีขึ้นในมุมมองของเขา มากกว่าถามไปเรื่อยๆ เพราะแค่อยากรู้อย่างเดียว ควรมีจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ที่เป็นประโยชน์ในการถามคำถามด้วยค่ะ เทคนิคที่สี่ เมื่อถามแล้วต้องตั้งใจฟัง ต้องจับประเด็นสองอย่างคือ หนึ่ง ข้อมูล สอง ความรู้สึกของคู่สนทนาว่าเป็นอย่างไร สบตาฟังอย่างใส่ใจ เมื่อคู่สนทนากำลังพูด ไม่พูดแทรก ไม่ตั้งคำถามที่เป็นการถามแทรกแซงไม่เป็นประโยชน์ไม่รีบร้อนเสนอความคิดของตัวเราเอง รอให้คู่สนทนาพูดจบ แสดงท่าทางที่สนใจ โน้มเข้าหาเล็กน้อย ตั้งคำถามต่อจากสิ่งที่เขาพูด การตั้งใจฟังจะสร้างเสน่ห์แก่ผู้ตั้งคำถาม เพราะเราจะไม่สามารถตั้งคำถามได้ดี ถ้าเราไม่ได้ฟังข้อมูลของคู่สนทนาอย่างตั้งใจจริงๆค่ะ และเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เทคนิคสุดท้ายนั่นก็คือ การเปิดใจยอมรับในความคิดเห็นที่แตกต่างของคู่สนทนา แน่นอนค่ะว่าแต่ละคนมีมุมมองมีไอเดียในการรับมือเรื่องแต่ละเรื่องไม่เหมือนกัน มันอาจจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมหรือว่าประสบการณ์ที่เคยเจอ ทำให้คนเรามีการตัดสินใจที่ต่างกัน การที่เมื่อเราตั้งคำถามแล้วคู่สนทนาตอบกลับมาแบบไม่ตรงใจเรา หรือว่าคิดเห็นคนละด้านกับเรา หรือเราอาจจะไม่ชอบความคิดเห็นนั้นเลย เราต้องเข้าใจและเคารพในจุดของเขาว่าเขามีมุมมองแบบนี้ ไม่ขัดหรือว่าต่อว่าจนทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดมันแย่มาก อาจจะส่งผลทำให้เขาไม่อยากเล่าต่อ จนเป็นอุปสรรคต่อการสนทนาได้นะคะ แล้วถ้าเกิดความคิดนั้นมันอาจก่อให้เกิดปัญหาสำหรับตัวเขา เราแค่ถามกลับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ตัวเขาเองคิดเห็นเป็นแบบไหน แล้วแบบไหนที่เขาจะพึงพอใจ บางทีการตั้งคำถามของเราเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้เขาสามารถมองเห็นในบทสรุปของเรื่องนั้นได้ด้วยตัวเขาเอง เราอาจจะไม่สามารถชี้ทางให้คู่สนทนาคิดแบบเดียวกันกับเราทั้งหมด นอกจากเขาขอความช่วยเหลือจากเรา ขอความเห็นเรา เราถึงจะแสดงมุมมองของเราเพื่อให้เขาได้วิเคราะห์ต่อเองจริงๆ พอโบได้มาสำรวจทบทวนอีกรอบ เราเห็นประโยชน์ของการตั้งคำถามที่ดีเยอะแยะเลยนะคะ เช่นเป็นการสร้างสัมพันธภาพ การกำหนดทิศทางการตั้งคำถามให้ตัวเราเอง ทำให้ระบบความคิดคมชัดขึ้น เกิดการทบทวนสร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้แตกประเด็นให้เข้าใจง่ายขึ้น และทั้งหมดนี้คือเทคนิคดีๆในการตั้งคำถามเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดี มีประโยชน์ต่อทั้งผู้ถามและคู่สนทนา โบหวังว่าคุณผู้ฟังอาจจะนำไปปรับใช้เพื่อให้บทสนทนามีความไหลลื่นและมีประสิทธิภาพนะคะ
ขอบคุณที่รับฟัง Blu Balcony Podcast episode ต่อไปจะเป็นอะไรติดตามได้ในหลายช่องทางค่ะ ทั้ง Facebook Page Instagram และ YouTube Channel แล้วพบกันนะคะ Blu Balcony Podcast.